พอแล้ว สวัสดีครับพี่น้องได้ของฝากแล้วครับวันนี้สิพาไปบ้านเสียตักเจน้อยครับพี่น้องครับอยู่ บ้านไม่ใช่พดครับเพิ่นกินข้าวแรงไปเนาะม่อนหูกันนี่บ่ได้บอกเพิ่นว่าสิไปครับพี่น้องครับฮอดแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยมีคนอยู่บ่เนาะ ครับเข้าไปเลยเฮา โอ้เป็นอย่างน้อนี่ มีคนอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย ใส่เบิดว่ะ ขอกแขกขอกแขกอยู่หลังครัวพุ่น โอ้บ้านเพิ่นครับพี่น้องหลังไงครับ เว้ยบ่อยู่แม่นแล้วกรุงเทพแบบนี้มีคนอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว พอแล้ว
โอ๊ยเป็นบ้าเฮียเนี่ย
เอาของฝากของฝาก
มาเชียงเนี่ย
ว่าอยู่มีคนอยู่ว่าเฮ้ยไงจวนจวนอยู่ดังดังไฟบ่นะแม่งพี่น้องโอ้พุ่นน่ะบรรยากาศดังไฟสูงหัวครับพี่น้องครับบรรยากาศบ้านเฮา ไปเบิ่งกันนะโอ้ยพุ่นน่ะ พี่ครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นเลี้ยงหอยหอยเชอรี่สีทองครับพี่น้องครับ จักเหลือบ่บุนี่พี่น้องโอ้ เงี้ยหลังบักเงว่ากูบ่ไปอยู่แม่นแล้วกรุงเทพแบบนี้ ครับพี่น้องโอ้บรรยากาศดีครับนี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องครับ สุมไฟให้งัวครับพี่น้องครับนี่บรรยากาศโอ้ย ผู้ใดคิดฮอดบ้านก็กลับมาเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เปิดไฟให้มันไล่ยุงครับพี่น้องครับจักมันไล่บ่ไล่บุให้มันเข้าตัวขายกันบ่จัก ไฟสีส้มๆนี่พี่น้องนี่งัวมีตัวงามโอ้ ครับพุ่นนะครับพี่น้อง นี่นะครับบรรยากาศบ้านเสียตักบ้านเจ้น้อย บ้านไม่แช่พดครับบ้านดงยางครับพี่น้องครับ หวัดดีครับหวัดดีครับแม่หวัดดี
อ่านมาที่ไหนก็ตั้งใจมา
เออ
อ่านมาที่ตั้งใจมา
ก็สิไปธุระอยู่ร้อยเอ็ด ก็เลย
มาจากมาจากเขตที่ไหน
มา มาจากกรุงเทพ
มาผู้เดียวแต่ละก็
มาผู้เดียว
กลับง่ายป่ะเนี่ย กลับง่ายป่ะ
ฮะ
กลับง่ายป่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยมานะ
หาไก่ ไก่หลายๆบอกคุณไฟเห็ดมาให้
เฮ็ดจังอีก
เห็ดเผิงหวานอู้ยายจะบอกอร่อยมาก
โอ้ย คุณนะครับพี่น้องเนี่ย
เก็บอยู่โคกนี่ละ เก็บอยู่โคก
ครับอันนี้ก็เฮี้ยนแม่ นี่ครับ โอ้ยกะย้อนมัน เมาซุมือน่ะแม่เฮียน ใหญ่ร้านค้า กินได้เบิดมือเบิดเว้นแล้วพี่น้องเลยมา
พี่ยามาถึงตอนไหนคะ
ถึงนี่นี่นี่พากันไปเบิ่งครัวเพิ่นครับพี่น้องนี่โอ้พุ่นน่ะ เป็นหยังกินอีกเนาะพุ่นน่ะโอ้บักทุเรียนนะ ปวดปลูกอยู่หลังเฮียนบ่นี่ว้าดติโต <laughs> เสียกินเสียหยังกิน
สิหนึ่งเห็ดใส่หนึ่งปลาโจดใส่เห็ดเนี่ย นี่ปลาโจดอยู่ตัวหนึ่งหนึ่งใส่เห็ดให้กิน
ปลาโจดขึ้นยังวะ
กับปลาโจดนั่นแหละ ไปเสิร์ชบน Google
ปลาโจดยังก่อน
ปลาโจดปลาโจด
ปลาโจด
ปลาโจดใส่เห็ดหนึ่งใส่กันเนี่ยแล้วก็ใส่ผักนี่จำแก้วปลาแดกเนี่ย
เฮ็ดยังไง เฮ็ดเอาไข่เฮ็ดร่วม
เห็ดรวม เห็ดรวมอยู่ร้อยเอ็ดตัวเนี่ยเห็ดตัวร้อยเอ็ด
คุณเอาโอ้ย เอาละครับทีมงาน <laughs> กุย จับไปแล้ว <laughs> โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับเอ๊ะ